สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากทางด้านเจอโรมพาเวลประธานธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยครับได้ออกมาปฏิเสธคำประเมินของทำเนียบขาวที่ออกมาบอกว่าเงินเฟ้อที่กำลังพุ่งสูงขึ้นในสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมีแรงขับเคลื่อนจากวิกฤตสงครามรัสเซียยูเครน ระหว่างการให้ปากคำกับวุฒิสภาเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2565 เจอโรมพาเวลชี้ว่าอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาที่พุ่งอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดสงครามนั้นนั่นคือปัญหา ที่เป็นปัญหาหลักจากวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ ความเห็นของเจอโรมพาเวลนั้นเป็นการตอบคำถามของบิลฮาร์เกอร์ตี้วุฒิสมาชิกจากเทนเนสซีโดยประธาน ธนาคารกลางสหรัฐรายนี้บอกว่าสถานการณ์ด้านราคาในสหรัฐถูกขับเคลื่อนด้วยหลายปัจจัยหนึ่งในนั้นรวมถึงปัญหาความวุ่นวายทางอุปทานข้อบังคับต่างๆที่จำกัดและก็การใช้จ่ายทางการคลังที่เลยเถิดจนเกินไปของรัฐบาล เมื่อถูกถามว่า เห็นด้วยกับทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐหรือไม่ที่ออกมาระบุว่าสถานการณ์ในยูเครนคือปัจจัยที่เป็นอิทธิพลมากที่สุดที่ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อในช่วง 18 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งทางด้านเจอโรมพาเวลนั้นบอกว่าไม่อัตราเงินเฟ้อที่ดีดตัวสูงขึ้นมันมาตั้งแต่ช่วงก่อนสงครามแล้ว ซึ่ง ไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สงครามนั้นกำลังประทุแต่อย่างใด นับตั้งแต่รัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ที่ผ่านมานั้นเนี่ยโจไบเดนก็กล่าวโทษซ้ำๆว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นคือต้นตอคือสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐโดยถึงขั้นใช้คำจำกัดความว่าการขึ้นราคาของปูติน และก็ล่าสุดนั้นเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2565 เนี่ยทำเนียบขาวก็ทวีตข้อความเน้นย้ำอีกรอบว่าสถานการณ์ในยูเครนคือตัวขับเคลื่อนใหญ่ที่สุดที่ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาอย่างไรก็ตามนะครับทางวุฒิสมาชิกเนี่ยนะครับทางฮาเกอร์ตี้ก็ระบุว่ามันเป็นคำกล่าวอ้างที่บิดเบือนและกล่าวว่ามันเป็นความพยายามที่จะเบี่ยงเบนความผิดเนี่ยไปให้กับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ในเวลาต่อมาเจนนิเฟอร์แกรนโฮมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของสหรัฐก็ถูกสอบถามเกี่ยวกับคำตอบของเจอโรมพาเวลเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเธอก็แก้ต่างนะครับบอกว่าคนส่วนใหญ่มักพูดว่าราคาเชื้อเพลิงซ้ำเติมภาวะเงินเฟ้อโดยอ้างว่าสงครามในยูเครนทำให้ราคาเชื้อเพลิงนั้นสูงขึ้นสืบเนื่องจากว่า อุปทานที่มันหายไป ก็คือทางด้านเจนนิเฟอร์แกรนโฮมนั้นก็ยังคงกล่าวย้ำเนี่ยครับว่าเงินเฟ้อที่มันได้รับผลกระทบจากเรื่องของราคาพลังงาน ซึ่งราคาพลังงานก็เกิดจากสถานการณ์ระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครน คือในรัฐบาลของทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นก็ยังคงชี้ หรือว่าคงระบุว่ารัสเซียคือต้นตอปัญหาของเงินเฟ้อ แต่ว่าเจอโรมพาเวลประธานธนาคารกลางของสหรัฐบอกไม่ใช่ มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้น และสิ่งสำคัญมันเกิดจากการใช้จ่ายทางการคลังที่เลยเถิดจนเกินไปครับ